สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปใส่ชุดชุดสวยค่ะ สวยไหมคะสวยค่ะ
อืม ชอบไหมล่ะ
อะไร
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ทำดีๆใครซื้อมาให้อ่ะ
ยาย
อืม น้องอะไรหนูชื่อน้องอะไรคะ
ชีโนะหนูค่ะ หนูเองค่ะ
เออหนูเองหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
หนูชื่อชื่อหลินอาจารย์
พูดดีๆค่ะ
โบมชนชื่อเล่นโนโนนี่ค่ะ สองขวบขึ้นค่ะ
หมาม่าชื่ออะไร
มาม่าชื่อ มาม่านี่เอมาม่าแม่ป้อน
เหรอ
แม่ป้อน
พ่ออะไร
พ่อเลี้ยว
โอ้ยบาม้าไปไหน
มาม่าไปทำงาน
อืมป้าป้าล่ะ
ป๊าป๊าไปทำงาน
รักไหม
รัก
รักและอะไร
ลารักและเอ็นดูหนูนะคะ
อืม รักหมาม้าไหม
ลามาม่าไหมคะพี่ยอด
<laughs> เออแค่นี้แหละขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ ที่ ฝากกด เฮ ที่ฝากมาให้หนูนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย